ทำไมยุโรปแอฟริกา มีแผ่นดินห่างกันเพียงแค่ สิบสี่ กิโลเมตร แต่ไม่มีสะพานเชื่อมกันระหว่างสองทวีป เคยสงสัยไหมว่าทำไมยุโรปกับแอฟริกา ที่ช่องแคบยิบรอลตาร์มันอยู่ใกล้กันแค่ สิบสี่ กิโลเมตรเองนะ แต่ทำไม ทำไม ถึงไม่มีสะพานเชื่อมถึงกันสักที ทั้งๆที่สะพานข้ามทะเลในหลายประเทศก็ทำได้กันแล้ว วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เหตุผลหลักๆ มีอยู่ ห้า ข้อเลยครับ ความลึกของน้ำที่ช่องแคบยิบรอลตาร์นี่ลึกมหาศาลเลยนะครับ ลึกสุดๆ ถึง หนึ่งพัน เมตร หรือ หนึ่ง กิโลเมตรแน่ ลองคิดดูว่าต้องสร้างเสาฐาน รากสะพานลงไป ลึกแค่ไหน มันลึกกว่าสะพานที่เราเคยเห็นกันเป็นสิบสิบเท่าเลยนะ ท้าทายวิศวกรรมโคตรๆสองกระแสน้ำมหาโหด ช่องแคบนี้เป็นจุดที่น้ำจากมหาสมุทรแอตแลนติก ไหลเข้าออกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตลอดเวลา ทำให้มีกระแสน้ำที่แรงมากๆ และไหลสวนทางกันด้วย โครงสร้างอะไรที่จะสร้างตรงนั้นต้องแข็งแกร่งสุดๆ เพื่อต้านกระแสน้ำเหล่านี้ให้ได้ สามลม แรงทะลุทะลวง ด้วยความที่เป็นช่องแคบระหว่างภูเขาสูง ลมที่พัดผ่านตรงนี้เลย รุนแรงมาก ไม่ใช่แค่ตอนก่อสร้างนะ แต่ลมจะส่งผลต่อความปลอดภัยของสะพานในระยะยาวด้วย สี่ พื้นที่เสี่ยงแผ่นดินไหว บริเวณช่องแคบยิบรอลตาร์อยู่ในแนวรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกพอดี แปลว่ามีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวค่อนข้างสูง สะพานที่สร้างขึ้นต้องทนแรงสั่นสะเทือนพวกนี้ได้ดีเยี่ยมเลยล่ะครับ และข้อสุดท้าย เส้นทางเดินเรือสำคัญระดับโลก ช่องแคบยิบรอลตาร์คือเส้นเลือดใหญ่ของการเดินเรือระหว่างยุโรป แอฟริกา และเอเชียเลยนะ มีเรือผ่านเข้าออกเยอะมากๆ การสร้างสะพานจะไปขวางเส้นทางเดินเรือได้ ไหนจะเรื่องงบประมาณที่มหาศาลสุดๆอีก ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้แหละครับทำให้การสร้างสะพานหรืออุโมงค์ข้ามช่องแคบยิบรอลตาร์ยังคงเป็นแค่ความฝันที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่ใครจะรู้ อนาคตเทคโนโลยีอาจก้าวหน้าจนทำได้ก็ได้นะครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่าในอนาคตเราจะได้เห็นสะพานเชื่อมยุโรป แอฟริกาไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ
เปิดการรับรู้ข่าวสาร ช่วยให้เข้าใจโลก กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ คิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ